ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้
พี่เบิร์ดครับ
ทำไมครับพอส
ตอนนี้น่าจะได้เวลาแล้วครับเนี่ย
เวลาอะไรครับ
เวลาหวยออกครับผม
แล้วพอสซื้อเลขอะไรไว้นะครับเนี่ย
เออเลขท้ายสองตัวถูกครับ
โอ้ย
พอดประชดครับพูดเล่น
ปลาชดนี่มันปลาน้ำจืดหรือว่าปลาน้ำเค็มนะครับพอส
ปลาชดจะเป็นปลาน้ำจืดครับผมแต่ถ้าเป็นน้ำเค็มจะเป็นปลาชัดครับผม
โอ้ยพอสนี่ก็เล่นมั่วเล่นส่วนใช่เลยแล้วที่บอกเวลาถึงเวลาแล้วนี่เวลาอะไรครับพอส
เวลาตอนนี้ครับ
ครับ
ถึงเวลาแล้ว
อ๋อพอสอยากรู้เวลา
ใช่ครับ
อยากรู้เวลาไทยหรือเวลาอเมริกาดีครับพอส
เวลาอเมริกาครับผมจะได้อยากรู้ว่าที่นั่นนี่พระอาทิตย์ตกดินหรือยัง
เออตอนนี้เอ้ยอยากรู้เวลาอเมริกาทำไมล่ะครับ
อยู่ไทยจะไปอยากรู้ทำไมล่ะ
ถ้าเป็นเวลาไทยตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครับพอส
สิบเอ็ดโมงตรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอส
รู้หรือยังครับว่าเวลาอะไร
เวลาเข้าเที่ยงเลยไปก่อนนะครับพอสเดี๋ยวมา
โอ้ยอุ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอครับแล้วเวลาอะไรครับพอส
เวลารายการของเราไงครับ
อ๋อเป็นเวลาของ Little Cook กุ๊กตัวน้อย
ถูกต้อง
เป็นเวลาความอิ่มอร่อยของพวกเราใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารีบมาทักทายเพื่อนๆก่อนดีกว่าครับพอส
ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
แล้วนี่ทำไมพอสต้องถามเวลาด้วยครับ
โอ้ ก็เมนูนี้ครับพอทนไม่ไหวอยากจะกินมากเลยนี่พอสอดข้าวตั้งแต่เช้าเลยแล้วครับเนี่ย
เมนูวันนี้เมนูอะไรครับพอส
เมนูขนมปังออมเล็ตไงครับ
อืม
มันเป็นอาหารคาวก็เลยอดข้าวมากินเลย
อาหารหวานสิครับพอสเพราะมันเป็นขนมปังนะ
แต่มันเป็นออมเล็ตมันจะเป็นขนมหวานแน่ครับพี่เพิร์ด
แปลว่าพอสอยากรู้ใช่ไหมครับว่าจะเป็นอาหารคาวหรือว่าอาหารหวาน
มันเป็นอาหารคาวอยู่แล้วครับผมมันมีออมเล็ต
โอเคครับก็แล้วแต่น้องพอสแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปถามคุณครูพร้อมกันแล้วกันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพกิจกรรมของงาน Little Cook Little School ครั้งที่หนึ่งที่โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษากันก่อนแล้วกันนะครับไปกันเลย
ไปเลย
กิจกรรมสนุกๆจาก Little Cook กุ๊กตัวน้อยในปีนี้กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เราบุกไปมอบความสนุกให้กับน้องๆถึงโรงเรียนกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ในกิจกรรม Little Cook Little School ครั้งที่หนึ่งประเดิมความสนุกเริ่มแรกกันที่โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาค่ะแม้น้องๆแต่ละคนที่มาร่วมกิจกรรมเตรียมความพร้อมวอร์มร่างกายกันเต็มที่เลย เริ่มต้นกิจกรรมกับการแบ่งกลุ่มออกเป็นห้ากลุ่มเพื่อพร้อมลุยในฐานกิจกรรมทั้งห้าฐานกับภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ทั้งภารกิจ Little Cook by Homey กับการแต่งหน้าแครกเกอร์โฮมี่ให้สวยและช่วยกันเรียงต่อๆกัน นให้สูงที่สุดภายในเวลา สิบ นาทีแหมหน้าตามุ่งมั่นจริงจังกันจริงๆ อ้าว มีแอบกินด้วย สมกับสโลแกนโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ ตามติดกันมาที่ภารกิจ Wonder World ภารกิจ เอส โอ เอส สัญญาณฮีโร่ ภารกิจหมายเลขเช็คพลัง และภารกิจช่วยชีวิตลูกเป็ด แต่ละกลุ่มเขาตั้งใจช่วยกันเก็บสะสมคะแนนในแต่ละฐานให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเป็นผู้ชนะ และแล้วผลคะแนนก็ออกมา ทีมที่คะแนนสะสมมากที่สุดในครั้งนี้ได้แก่ ทีมสี ก็รับมอบรางวัลและของที่ระลึกจากทางรายการกันไป ต้องขอขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษาที่เปิดโอกาสให้ทางรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย มาทำกิจกรรมสนุกๆให้กับน้องๆ ขอบคุณโฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้ และผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ทุกท่าน เดือนหน้าพบกับ Little Cook Little School ครั้งที่สอง ที่โรงเรียนเซนต์ราฟาเอล จะสนุกสนานขนาดไหน ติดตามกันได้นะจ๊ะ ช่วงห้องครัวตัวน้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวตรา พี อาร์ บี
อยู่กับพวกเราครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับแล้ววันนี้นะครับเชฟที่อยู่กับเพิร์ทและก็พอสเนี่ยก็คือเชฟเอ็มครับ
ห้องครัวตัวน้อยครับ
สวัสดีครับเชฟเอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้พร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปดูวัตถุดิบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเริ่มขั้นตอนได้เลยครับเชฟ
ครับ
ค่ะ เราจะเริ่มจากตีไข่นะคะ เราจะตีไข่ เอส พี ค่ะ อันนี้นะ
ทำออมเล็ตต้องใช้ เอส พี ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะคล้ายๆเค้ก จริงๆเป็นเนื้อเค้ก
อ๋อครั่บ
ใช
งั้นผมตีเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
อ๋อครับ
ใส่ตรงนี้ก่อน
ก็ เอสพี
อ่า ค่ะ น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ
โหคิดว่าเขาจะออกมาเป็นออมเล็ตเหมือนแบบเหมือนที่เป็นไข่เจียว
อืมไม่เหมือนอ่ะตีเลยค่ะ
อันนี้เขาจะคล้ายๆเค้กเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ speed เบอร์กลางค่ะเบอร์สาม แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
ต้องตีให้ไข่แดงแตกก่อนค่อยใส่น้ำตาล
จ้า อ่าได้แล้วค่ะ
ครับ
อ่าปิดเครื่องค่ะโอเคเราจะใส่แป้งนะคะ
ครับ แล้วก็คนก่อนเนาะ
ผงฟู ค่ะ ค่ะคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เปิด speed ต่ำค่ะเบอร์หนึ่ง
โอเคเปิดเลยนะครับ ตัวตัว โอ้
ใจเย็นนะครับผม
เราต้องตีไปถึงเมื่อไหร่ครับเชฟ
ตีประมาณสามนาทีค่ะจนกว่าเขาเอ่อเหนียวข้นดี
ได้ยังครับเชฟแบบนี้
อ่าได้แล้วค่ะจากนี้นะคะเราจะใส่เนยกับนมค่ะ
อ่า ครับโอ
นะข้น
อันนี้
เค
ดีแล้ว
คือเนยละลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเนยละลายเราละลายในไมโครเวฟ
เป็นเนยเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มครับผม
ใช้เนยจืดค่ะ
เนยจืดครับ
เราก็ละลายในไมโครเวฟปกติเลยเนาะเข้าไมโครเวฟแล้วก็กดละลาย
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ผสมกับนม
ได้ครับ
ค่ะแล้วก็วานิลา
ครับ
ขนมเค้กใส่ซีอิ๊วเดือดครับเนี่ย
วานิลา
วานิลาค่ะ ไม่ใช่น้ำมันหอย
โอ้
เออวันน้ำมันหอยกับซีอิ๊วนะ
เออใช่ซีอิ๊วต้องเหลวกว่านี้เนาะ
เหนียว
<laughs> โอเคครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะจากนั้นนะคะอ่ะเปิดเบอร์หนึ่งค่ะ
มือหนึ่งพอนะ
ค่ะค่ะ
โอเค
แล้วก็ค่อยๆหยอดเนยลงไปอะค่ะ
อ๋อเราจะไม่เททีเดียวหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่อยๆหยอด
ทำไมอะครับ
เอ่อเพราะว่าเดี๋ยวคือเนยอะค่ะเขาหนัก
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเทลงไปทีเดียวเขาจะไปนอนนอนอยู่ที่ที่ก้น
อ๋อเขาจะไปนอนก้นมันแบบเป็นรวมกันอยู่ข้างล่างที่เดีย่ว
ใช ค่ะค่อยๆหยอดลงไป
เราใส่ไอ้วานิลาลงไปแล้วขนมเราไม่เป็นสีดำเหรอครับ
ไม่ค่ะเพราะเราใส่นิดเดียวเราไม่ได้ใส่เยอะ
แต่ถ้าเราใส่เยอะจะเป็นสีดำถูกไหมครับ
อ่า อ่าค่ะก็สีก็จะเข้มขึ้นเฉยๆอ่าพอแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอเค นะคะเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ
อ่า
เนียนน่าทาน
อ่าเข้ากันแล้วนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใส่ถุงบีบใช่ไหมครับโอเค
จะใส่ถุงบีบค่ะ เดี๋ยว
โอ้ต้องม้วนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเราต้องการเขาเป็นแผ่น
โอ้
โอ้โ
ทำให้เป็นแผ่น
งั้น
ห
ขั้นตอนนี้ให้เชฟทำดีกว่าเนาะ อ้าวอย่างนี้ข้างบนยังไม่เต็มเลยครับทำไง
ได้ค่ะ
อ๋อเติมจากข้างบนก็ได้โอเค
ได้
ครับ
สุดยอด
เราก็จะทำแบบนี้ไปจนครบทุก พิมพ์เลยใช่ไหมครับทุกอันเลยโอเคครับ
ใช่ค่ะทุกวงเลย
ถ้าเราทำรูใหญ่กว่านี้จะง่ายกว่านี้นะครับ
หมายถึงว่าตัวหัวบีบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อ ถ้ายิ่งใหญ่เขาจะออกเร็วอะค่ะ
ก็จะคุมยากนิดนึงเนาะจะคุมยากขึ้น
ใช่ก็จะคุมยาก เพราะว่าส่วนผสมเขาเหลวอะค่ะ
อืม
อ่ายังไงต่อครับเชฟ
ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะบีบให้หมดแล้วก็
ครับ
นำไปอบค่ะ
ครับ
ครับ
อบไฟอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ประมาณ แปด นาที
อบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแค่ประมาณแปดนาทีนะครับไม่นานมากเนาะโอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับในระหว่างที่เรารออบเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเราคงต้องพักการทำอาหารกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าน้องสาวคนสวยของเพิร์ทรอเจอกับพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับในช่วง Little News
Little News
ช่วง Little News
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Little News กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ ถ้าพูดถึงผลไม้ที่หาได้ง่ายในบ้านเรา กล้วยหอมน่าจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะนอกจากจะหารับประทานได้ง่ายแล้ว กล้วยหอมยังอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายอีกด้วยล่ะค่ะ หนึ่ง กล้วยหอมมีส่วนช่วยในการป้องกันกระดูกเปราะ เพราะกล้วยหอมมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะมีส่วนช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูก อีกทั้งกล้วยหอมยังมีแคลเซียม ช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกในส่วนต่างๆในร่างกายได้อีกด้วยล่ะค่ะ สอง ต้านอนุมูลอิสระ กล้วยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากพอสมควร ซึ่งวิตามินซีนี่เองที่มีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งวิตามินซีที่มีอยู่ในกล้วยยังช่วยเสริมความแข็งแรงของหลอดเลือด และป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดอีกด้วย สาม ช่วยคลายเครียด เมื่อร่างกายของเราอยู่ในสภาวะตึงเครียด ความดันเลือดก็จะสูงขึ้น ส่งผลให้เรารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว หรือเกิดอาการปวดหัว ซึ่งโพแทสเซียมและวิตามินที่มีอยู่ในกล้วยหอมจะช่วยลดความดันเลือดให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ จึงทำให้ร่างกายลดระดับความตึงเครียดลงไปด้วย สี่ บำรุงสายตา นั่นก็เป็นเพราะกล้วยหอมอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพดวงตา มีส่วนช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาทตานั่นเองค่ะ สารพัดประโยชน์แบบนี้ สงสัยคงต้องให้คุณแม่ซื้อกล้วยหอมติดบ้านไปสักหวีแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Little News แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาอยู่กับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองครับ
ครับผม
และตอนนี้นะครับหลังจากเราเอาขนมปังของเรานะฮะออกมาจากเตาอบแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่
นี
น่าทานมากเลยนะครับงั้นเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับเชฟเริ่ม
่
ค่ะ
เลยดีกว่าเนาะมาเลย
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะตีครีมค่ะ แล้วก็
ตีครีมครับ
ค่ะ ใส่วิปครีมลงไปเลยค่ะ
อ๋อนี่คือวิปครีมที่ยังไม่ได้ตีต้องเย็นๆด้วยอย่าลืมใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลครับ
ก็วานิลาค่ะ
วานิลาอีกแล้ว
น้ำมันหอยแล้วครับ
วานิลา
<laughs> วานิลาค่ะ วานิลา ค่ะ จากนั้นนะใช่ค่ะ
ตีได้เลยนะครับ
ตีความเร็วสูง
speed สูง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ได้ยังครับเชฟเพราะว่าเขาเริ่มดูเป็นวิปครีมแล้วเนาะนี่อย่างนี้
อ่าได้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
โอเคครับทำไงต่อครับขั้นตอนต่อไป
ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาในในขั้นตอนประกอบ อันนี้นะคะ ใส่ถุงบีบไว้
โอเค
เราจะแซะตัวนี้ออกมาค่ะที่เรา
ครับ อบไว้แล้วก็พักเอาไว้เนาะโอเคครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอามาใส่ตัวนี้นะคะ
อันนี้คือกระดาษอะไรครับ
ค่ะ กระดาษ อันนี้เป็นกระดาษไขอะค่ะสำหรับห่อขนม
ครับ อืม
เอ่อ ราดน้ำเชื่อมนิดหน่อยค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ ราดน้ำเชื่อมนิดหนึ่ง การราดน้ำเชื่อมเนี่ยค่ะ จะทำให้ เอ่อ ตัวขนมปังที่เราทำไว้อะค่ะ
ครับ
เขานิ่มลง เวลางอก็จะไม่หัก
อืมแล้วก็อร่อยขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ นะคะ
โอเคครับ
จากนั้นนะคะ เราก็จะบีบครีมลงไป
อ่านี่แบบนี้
อ่า แล้วก็แต่งด้วยผลไม้นะคะ
ครับ
ครับผม
อ่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทั้งหมดสี่ชิ้น
ค่ะ แล้วก็วางไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเอาไว้ทำอะไรครับผม
จัดจานค่ะ
เป็นกระดาษไขเอาไว้รอง
เป็นกระดาษรอง
เอาไว้รองขนมอ่า โอ้เหมือน
เฮ้ย
เหมือน
น่ารักจังเลย
เหมือนอะไรสักอย่างที่เป็นของกินนะแต่มันไม่เหมือนเค้กอะเค้กต้องเป็นก้อน
ถ้าทำขายนี่ต้องแพงมากๆนะดูหน้าตา
ใช่ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะคะ มีคนทำเยอะมาก
ๆอ๋อเหรอครับ
ครับผมมันชื่อชื่ออะไรนะครับผม
ใช่ค่ะ ออมเล็ตเบรดค่ะ
นี่เบรกเป็นขนม กี่ชิ้นครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งเมนูของพวกเราในวันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเบิร์ดให้ทุกคนดูใกล้ๆดีกว่านะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับนี่เลย
นี่
ก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับสำหรับเมนูเลยครับน้องบอส
เมนูขนมปังอ่อมร้อยเอ็ดครับผม
ไม่ใช่ครับขนมปังออมเล็ตครับบอส
อืมมันคล้ายๆกันแหละอ่อมร้อยเอ็ดดีกว่า
มันคล้ายกันตรงไหนครับเนี่ย
มันคล้ายสิครับ
พี่เบิร์ดไม่อยากฟังน้องบอสอธิบายเลยครับเอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณเชฟเอ็มมากๆเลยครับที่มาสอนเราทำเมนูน่าทานขนาดนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
เชฟ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะครับความรู้รอบครัวดีๆก็รอเราทุกคนอยู่แล้วนะครับในช่วง
Cooking Tips
Cooking Team อ่อมร้อยเอ็ด
ออมเล็ต
ช่วง Cooking Tips เพิร์ดพอชมาหาแม่หน่อยจ้า คร
ครัับ
บ มาช่วยแม่ยกของไปไว้ในครัวหน่อยจ้าแม่จะทำกับข้าวเย็นนี้นะ
ฮะ พอช่วยด้วยนะครับ
เพิร์ดช่วยแม่ทำด้วยนะครับ
และวันนี้แม่จะทำเมนูอะไรบ้างล่ะครับ
น้ำพริกลงเรือหมูหวานยำมะเขือยาวจ้าโอ้ยของโปรดเพิร์ดเลยครับ
โอ้ ว้าว อู้ โอ้ยฟังแล้วน้ำลายไหลเลย
พอร์ชก็หิวตลอดแหละการบ้านทำเสร็จแล้วหรือยังถ้ายังก็อดกินนะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ยพี่เพิร์ดใจร้าย
ก็มันเป็นข้อตกลงนะพอชเอาเลยจ้ะพอชไปทำการบ้านนะเสร็จแล้วจะได้มากินข้าวกัน
ครับ
ส่วนเพิร์ดมาช่วยแม่ในครัวนะจ๊ะได้เลยครับสบายมาก ก่อนอื่นเลยเพิร์ดเอาผักไปล้างก่อนนะแล้วนำมะเขือยาวที่ล้างไปเผาด้วยนะจ๊ะได้เลยครับเรื่องง่ายๆอุ๊ยทำไมสีมะเขือมันสีแปลกๆนะทำยังไงดีถามแม่ดีกว่าแม่ครับแม่ครับว่าไงจ๊ะโอ้ยเผามะเขือแล้วทำไมมันถึงมีสีแปลกๆล่ะครับแถมแข็งอีกด้วยอะครับอุ๊ยตายแล้วทำไมมันถึงไหม้แบบนี้ล่ะแม่จะบอกเคล็ดลับให้นะเพียงแค่ตอนเผามะเขือยาวต้องใช้ไฟแรงค่อยๆพลิกไปมาให้มะเขือยาวโดนไฟทั่วถึงเมื่อสุกแล้วนำไปแช่น้ำเย็นสักครู่จากนั้นลอกเปลือกออกมะเขือยาวจะมีสีเขียวสวยและเนื้อนุ่มนะจ๊ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองง่ายนิดเดียวนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเพิร์ดไปจัดโต๊ะแล้วก็เรียกพอดมากินข้าวกันนะจ๊ะ โอ้โหอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยหม่ำเลยนะครับ
โอ้ยระวังติดคอนะพอส อ้าว
ขอน้ำหน่อยอ่ะ
โอ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลย
เคล็ดลับดีๆแบบนี้เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะจ๊ะ มาแล้วกิจกรรมดีๆที่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยเตรียมให้น้องๆและเพื่อนๆชาวเชียงใหม่กับกิจกรรมเชียงใหม่มินิท็อปเชฟ สองพันสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายนนี้ ณ ชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ในงานพบกับการประกวดเพื่อเฟ้นหาสุดยอดเชฟน้อยรุ่นจิ๋วโชว์การทำอาหารในเมนูพิเศษโดยเชฟชื่อดังช็อปชิมอาหารจากร้านค้าชื่อดังของเชียงใหม่ที่คัดสรรของอร่อยมาร่วมออกบูธพร้อมลุ้นชิงของรางวัลมากมายในงานตลอด สิบ วันเต็ม แล้วพบกันที่เชียงใหม่นะ
แหมจะว่าไปขนมปังแกงอ่อมร้อยเอ็ดของเรานี่อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เขาชื่อว่าขนมปังออมเล็ตครับพอส
นะครับออมเล็ตก็ออมเล็ตครับผม
อืม
จะว่าไปพอพูดถึงแกงอ่อมนี่อยากกินอาหารอีสานมันเลยนะครับเนี่ย
อืมเป็นความคิดที่ดีครับไปทานกันดีกว่าครับไป
ครับผมไปซื้อร้านป้าเมียนดีกว่าไป
ป้าเมียนมีขายด้วยเหรอครับอาหารอีสานน่ะ
ป้าเมียนนี่แกขายทุกอย่างครับผม
อืม
วันก่อนนี่อาหารกระต่ายบ้านเพื่อนหมด
ครับ
เดินไปยังได้หญ้าขนกลับมาให้กระต่ายกินนะครับผม
จริงเหรอครับ
ร้านป้าเมียน
โอ้โหป้าเมียนนี่เขาสุดยอดมากเลยครับ
เขาขายทุกอย่าง
งั้นก่อนจะไปทานอาหารอีสานร้านป้าเมียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาบอกลาเพื่อนๆกันก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
ก่อนจะลากันไปวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับฟาร์มเดอะเล็กที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้พวกเรานะครับแล้ววันนี้ก็คงหมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วครับกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างของพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
ไปป้าเมียน
ว่ายน้ำไปกิน
ไปแล้วป้าเมียนกัน
อ่านแล้ว
อ่านแล้วลืมได้ไงอ่ะ